เราพูดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องของการทหารที่เหมือนกับจริงๆก็บวกรัฐบาลด้วยที่ทำให้ไทยเนี่ยอยู่ในขอบเหวซึ่งถ้าเรารุกอย่างที่อาจารย์ว่ามันก็อาจจะออกจากพ้นขอบเหวนั้นมาได้แต่ตอนนี้อาจารย์เท่าที่ดูเนี่ยอาจารย์คิดว่าขอบเหวของประเทศไทยเนี่ยมันมีเฉพาะ เรื่องนี้เท่านั้นหรือว่ามีเรื่องอื่นที่เราควรจะต้อง เร่งพลังของพลเมืองคนไทยเนี่ยช่วยกันที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากขอบเหวต่างๆได้ครับอาจารย์
คุณถามเรื่องนี้ดีมาก และเป็นเรื่องที่อยู่ในหนักอกหนักใจผมมานาน และถ้าคุณไปไหนคุณถามผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองถามว่าประเทศไทยเป็นยังไงทุกคนก็จะบอกว่าเป็นห่วงมาก
อืม
ดูเราจะมีปัญหาไปเสียทั้งหมด
ครับ
อย่างที่คุณเรียกว่าขอบเหว เพราะว่าเราเนี่ยจะตกเหวหรือเปล่าก็ไม่รู้และขอบเหวมีหลายด้านมากเลยที่ขณะนี้เนี่ยเราดูจะล้มเหลว
อืม ครับ
บางคนก็บอกว่าเราจวนจะล้มเหลว บางคนก็บอกว่าขอบเหวบางคนก็บอกว่า อืมประเทศไทยมันไม่เหมือนเก่ามันวิกฤตหนัก
อืม
แล้วแต่จะเรียก ผมไปเห็นงานเขียนของคุณพิภพธงไชย
ครับ
ใช้คำว่าขอบเหว แล้วก็บอกว่าประเทศไทยอยู่ริมขอบเหวอยู่เจ็ดเรื่องด้วยกัน เจ็ดจุดเสี่ยงเจ็ดจุดเสี่ยงที่เราจะต้อง
ครับ
เราจะต้องคิด และยอมรับว่าขณะนี้เราอยู่ปากเหวอยู่เจ็ดแห่ง
ครับ
อันที่หนึ่งคือขอบเหวเรื่องประชากร อย่างที่ผมเองเคยพูดบ่อยๆว่าประเทศไทย
ครับ
เป็นสังคมสูงวัย สังคมสูงวัยมันมีความหมายมากกว่าที่หลายคนคิดว่าคือคือมีผู้สูงอายุเยอะ แค่นั้นไม่ได้ คำว่ามีปัญหาเรื่องสังคมสูงวัยแปลว่าประชากรผู้สูงอายุกำลังมีสัดส่วนมาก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  และเผลอๆกำลังจะมากกว่าคนวัยทำงาน
อืม
และวัยเด็กที่ยังไม่ทำงานก็เกิดน้อยอีก ถามว่าประเทศมันจะเป็นยังไงในเมื่อ คนที่สูงอายุมีจำนวนมากๆประสิทธิภาพของแรงงานประสิทธิภาพของการทำงานก็ลดลงเพราะว่าผู้สูงอายุเยอะ และคนวัยทำงานก็มีทั้งจำนวนน้อย และมักจะเกิดจากคนที่ไม่พร้อมคนพร้อมก็ไม่ท้อง
ครับ
ตกลงต่อไปคุณภาพของคนวัยทำงาน ก็ไม่ค่อยจะดีนัก เพราะมักจะเกิดจากคนที่ไม่พร้อม แล้วประเทศไทยมันจะอยู่ยังไง
อืม
ประสิทธิภาพการผลิตการแข่งขันมันจะตกต่ำ ถามว่ารัฐบาลนี้พอจะรู้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ย แพทองธารรู้เรื่องอะไรบ้างไหมเนี่ยเรื่องแบบนี้ หรือ
อืม
จะแต่งตัวสวยไปทั้งวันแล้วไม่ไม่ไม่รู้จักที่จะคิดอะไรแบบนี้
เขาอาจจะไม่ได้คิดว่าเราอยู่ในขอบเหวก็ได้อาจารย์
อันนี้คือ
อันนี้คือคือประเด็นผมว่านะดูดูเขาไม่ได้คิดว่ามันมันล่อแหลมที่จะมีปัญหากับประเทศ เพราะเวลาเขาสนใจเนี่ยเขาจะสนใจว่าถ้าตัวเขาอยู่ในขอบเหวมากกว่า
เพอเพอ
อันนั้นน่าจะเป็นจุดสำคัญ
คนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยบางทีมันก็ไม่มีความทุกข์เหมือนกันนะ
อืมโอ้เออ <laughs> คิดเยอะ
<laughs>
<laughs> อ่าอ่าอ่า
อ่าฉันก็สามารถอยู่ได้ไปวันๆเหมือนกันและฉันก็เคยได้ยินคนพูดถึงสังคมสูงวัย
อื ม ครับ
อ่าเราก็ให้สวัสดิการ เราก็ชดเชยเขาเราก็ให้สวัสดิการก็จะเพิ่มให้จาก
อืม
เดือนละหกร้อยไงล่ะ ตามอายุไงล่ะแปดแปดร้อยพันหนึ่ง คิดได้แค่นั้นถ้าเรามองเพียงแค่ สังคมสูงวัยคือสังคมที่มีผู้สูงอายุเยอะเราก็ต้องสร้างสวัสดิการคิด
มันอีกอย่างหนึ่งเป็นเพราะคนแวดล้อมเขาด้วยป่ะอาจารย์ก็คือเขาเห็นแต่คนที่ มีอ่ะมั่งมีคือคือพอจะมีหรือว่ามีกินพอสมควรไม่ได้ว่าไปเจอกับความทุกข์ยากอ่ะเพราะฉะนั้น
เป็นไปได้
เวลาเห็นก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ยังไม่ขอบเหวไม่ไม่รู้สึกว่ารุนแรงหรือมี อะไรที่น่ากังวล